สวัสดีค่ะ มินนะคะ จากช่อง Mintymass ค่ะ M I N T Y M A S S ค่ะ วันนี้นะคะ มินจะมา Up date ปากกระจับครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ค่ะหลังจากทำไปนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยดูหวานขึ้นนะคะ จากตอนแรกคือแบบปากบึ้งๆ ตอนนี้คือเวลาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูแบบน่ารักปากกระจุ่มกระจิ๋มนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องกังวลนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ แล้วก็เราทำการนวดปากอะไรเงี้ยตามที่คลินิกแนะนำค่ะ ก็จะไม่มีปัญหากังวลอะไรเลยค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่ลังเลหรือว่ามีความสนใจที่จะทำปากกระจับอยู่แล้วนะคะ มิ้นก็อยากจะแนะนำ Beproud Clinic ไว้เป็นหนึ่งในดวงใจของทุกคนนะคะ เป็นทางเลือกของทุกคนแล้วกัน เพราะว่าแผลสวยมากพี่ๆ แล้วก็คุณหมอดูแลดีมากๆเลยค่ะ